ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Double kill.
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว อันตรายระวัง
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Special point.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ช่วยยิงสนับสนุนด้วย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ช่วยยิงสนับสนุนด้วย ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้